สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kriter Channel วันนี้เราอยู่ในเกม palworld เราจะไปออกสำรวจและจับเหล่าพาวมอนมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเรากัน อืม สร้างโลกเหรออืมชื่อโลกก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ชื่อว่า Kriter Island ไงเราอืม อันดับแรกต้องสร้างตัวละครสินะ ชื่อก็ใช้ชื่อนี้แหละ เออ สร้างตัวละครก่อน เอาอะไรดี อืม เอาละสร้างตัวละครเสร็จแล้วตัวละครของเราก็ประมาณนี้แหละรอๆคมเข้มดีเหลือเกิน โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ น้องน่ารักจังเลย โอ้ โอ้ ดูเหมือนเราจะเดินทางมาแล้วเรือของเรามันแตกนะทุกคน เราก็เลยมาอยู่ในเกาะที่มีน้องๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ เออ กุญแจของ tower เหรอ เออ อะไรอ่ะ ที่นี่มันที่ไหน โอ้ ไอ้ที่นี่ ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ยเออ เราจะไปทางนู้นดีหรือไปทางนี้ ขอไปทางนี้ก่อนแล้วกัน อืม ผมว่าพื้นที่โล่งๆตรงด้านล่างนั้นน่าจะใช้ได้นะนะ ลองลงไปกันดีกว่า อ้า โอ้ ดูเหมือนว่าที่โล่งนี้จะมีหินวิบวับซะด้วย แต่ผมยังทำอะไรกับมันไม่ได้สิ เออ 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 โอ้ ต่อยได้ เราต่อยได้แต่ต่อยเบามาก ต่อยเบามาก เออ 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 โอ้โห จะแตกมาวันนี้อ้าว ได้แล้วได้มาแล้วหนึ่งชิ้น ต้องต่อยไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห โอ้โห เป็นงานที่หนักหนาสาหัสทีเดียวเชียว เอาไว้เรามีที่ขุดแร่ก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยกลับมาใหม่ดีกว่า เออ เดี๋ยวนะ จากด้านบนลงมา อืม ผมว่าด้านล่างน่าสนใจที่สุดเลย โอ้ มีน้องๆเต็มไปหมดเลย โอ้ น้องแกะอย่างน่ารัก โอ้ อันนั้นตัวอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรโอ้ เหมือน pokemon เลยทุกคน โอ้ ฟูชิงิดาเนะผสมกับอะไรสักอย่าง น่ารักมากเลย อยากจับมาเลี้ยงเลย โอ้ เก็บของไปเรื่อยๆ เราก็เลเวลสองได้ เออ ไม่ยากนะทุกคน ว่ามันก็ค่อนข้างเล่นง่ายอยู่นะเนี่ย เอาล่ะ ผมต้องหาพื้นที่สร้างบ้านก่อนแล้วล่ะ อืม ผมว่าลานกว้างตรงนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว โอ้ โอ้ อันนี้อะไร อู้ ดูเหมือนเป็นลูกบอลที่เอาไว้จับน้องๆได้ อ่ะ มา ไหนๆก็ลงมาแล้ว ตรงนี้แหละพื้นที่โล่ง อันดับแรกเราต้องสร้างโต๊ะทำงานก่อนสินะ เออ มันสามารถย้ายได้ใช่ไหม วางไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ อ๋อ นี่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  โอ้ เราต้องค่อยๆตีขึ้นมาเองด้วย ว้า ว้า เอาเรื่องอยู่เนี่ย เอาละทีนี้เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ ดูเหมือนว่าเรายังขาดก้อนหินนะ ผมอยากได้ที่ขุดหินอะ เดี๋ยวผมไปหาก้อนหินมาก่อน โอ้ มันมีต้นเบอร์รี่เหรอ โอ้ เราสามารถเก็บเบอร์รี่ได้ด้วย อ่า แจ๋วไปเลย เราน่าจะไม่อดอยากแล้วนะทุกคน เรามีเบอร์รี่ในการกิน อ๋อ เราสามารถมากินได้จากข้างในนี้นะ นี่คือหลอดความหิวสีส้มๆเนี่ย แล้วก็กินได้อย่างนี้ อ้าว โอเค ไม่ยาก โอ้ ผมเก็บไข่อะไรมาไม่ด้วยไม่รู้เนี่ยอันนึงเนี่ย เดี๋ยวมันจะฟักเองในอีกสิบนาทีเนี่ย โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ น้องลามะเหรอ ลาไหม ไม่น่าใช่ลานะ เออเราสามารถปีนหน้าผาอย่างนี้ได้ด้วยนะ โอ้ ดี ระบบเยอะแยะไปหมดเลยฮะ เออ เดี๋ยวมันน่าจะมีระบบอะไรนะ fast travel เลยนะคิดว่านะ เอาล่ะผมสร้าง pickaxe กับขวานได้แล้ว โอเค นี่หนึ่งอัน โอ้เราต้องมานั่งประดิษฐ์เองด้วยทีละอัน โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ได้อยู่ แล้วก็ขวานด้วยหนึ่งอัน จึ๊บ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  ทีนี้เราก็มีขวานไว้ตัดต้นไม้แล้ว เราต้องมีกระบองด้วยหนึ่งอันนะ สำหรับต่อสู้ เออ ไว้ตีหัว monster เผื่อไว้หาเนื้อหาอะไรกินไง torch นี่ก็น่าจะจำเป็นนะ อืม กลางคืนที่นี่ไม่รู้มันน่ากลัวหรือเปล่า เราควรจะมีไว้ก่อนนะนะ โอ้ เราสามารถอัปเกรดเทคโนโลยีได้ โอ้ เราต้องใช้แต้ม skill point มาอัปเกรด โอเค เข้าใจแล้ว เราอัปเกรดนี่ก่อนเลย Pal Sphere แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ Pal Box เหรอ เอาไว้ก่อน มันน่าจะได้ใช้แน่ๆแหละ ผมว่าผมต้องเปิดให้หมดก่อน ขั้นแรกนี้น่าจะต้องเปิดหมดปะหุยธนู ธนู ธนู ธนูกับลูกธนู อืม แล้วก็เตียงเหรอ อืม ไขควงผ้าคลุม อืม อืมโอ้ยังไงเราก็ต้องติดอยู่ที่โลกนี้อีกนานอ่ะ ผมทำเตียงไปเลยดีกว่า เออ อันนี้เอาไว้ให้น้องๆนอนใช่ไหม ก็ต้องทำอ่ะ เตียงของน้องๆไม่มีไม่ได้นะ เออเหลือแค่สองแต้ม เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ ลูกแก้วนี่เราสามารถ craft ได้เลยฮะ โอ้ เราใช้พาราเดียมในการ craft นะ เอาสูงสุดไปเลยจ้าสี่ลูก โอ้ มันต้องค่อยๆ craft ทีละชิ้น โอ้โห งั้นเราต้องมีแรงงาน เข้าใจแล้ว เราต้องไปจับน้องมันเยอะๆเพื่อมันเป็นแรงงานช่วยเรานะ เออ อันนี้คือ Pal Box Pal Box นี่เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ดูเหมือนจะเอาไว้ดูน้องๆป่ะ เอาไว้ดูแลน้องๆ ผมขอตั้งไกลๆบ้านหน่อยดีกว่า เออเอออยู่ในร่มแถวๆนี้แถวๆนี้ปั๊บ มันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยเครื่องเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนรอดูก่อนอ้าวเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ โอ้เมนูไว้จัดการน้องๆ เราต้องมาจัดการน้องๆในนี้นะ แล้วก็สามารถขยายเพิ่มน้องๆได้ แต่เราต้องแบบเนี่ยมีของตามที่เขาบอกก่อนเนี่ย อืม ผมจะลองจับน้อง อุ๊ย อันนี้คืออาณาเขตบ้านเราเหรอที่เราตั้งไว้อย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ ขอจับน้องๆหน่อย จับหน่อย ขอจับหน่อยนะน้อง จับหน่อย จับยังไงอะ อ้า น้องตาย ไม่นะ น้องตายเลย น้องตุย เอาใหม่ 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 เออ อีกทีนึง อีกทีเดียว ทีเดียวแล้วพอ ทีเดียวแล้วพอ จับน้องยังไงวะ เอ้ย เอ้ย อย่าทำร้ายน้อง อย่าทำร้ายน้อง ว้า โอ้ ผมเห็นแล้ว นี่ไง ฮึบ เออ เรียบร้อย จับน้องได้แล้ว จับน้องได้แล้ว เลย หลบก่อน หลบก่อน ฮึบ ผมได้น้องตัวแรกมาแล้ว เรียบร้อย มา มา อย่างนี้เจอกันได้ โอ้ เรามีเลือดจำกัดด้วย เราไม่ได้เลือดเยอะขนาดนั้น โอเค กินอาหารนี่ช่วยเรื่องเลือดไหม ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้เหมือนไม่ไม่ช่วยเท่าไหร่นะเราสามารถเรียกน้องออกมาได้ยัง โอ้นี่เราสามารถ เราสามารถเคลื่อนน้องออกมาอย่างนี้ได้อู้น่ารักไปเลย ว้าว กลับมา pokemon ชัดๆใครเถียงว่าไม่ใช่ pokemon นะตีตายเลยนี่ใส่น้องเข้ามาอย่างนี้มันก็จะออกมาทำงานใช่ไหม นี่เราพกติดตัวได้หนึ่งตัวแล้วก็อันเนี้ยเอาไว้ทำงานในบ้าน มานี่สัตว์เลี้ยงแสนรักมาก่อนหน่อยก่อนหน่อยอุ้ยน้องน่ารัก อ่ะไปทำงาน ไป เออพูดแต่ก่อนจะใช้น้องได้เราน่าจะต้อง ผลิตไอ้ที่นอนให้น้องก่อนปะ นี่ไง โอ้ขาดไฟเบอร์เดี๋ยวผมต้องไปตัดหญ้าซะแล้วล่ะสิเราตัดต้นไม้เราจะได้ไฟเบอร์ไหม ลองก่อนลองก่อนงานตัดไม้คืองานของเรางานตัดไม้คืองานของเรางานตัดไม้คืองานของเราโอ้โห ของของเจ้าพังแต่ละอย่างก็อืมใช้เวลาเอาเรื่องอยู่นะโอเคตัดไม้ได้ไฟเบอร์ด้วยเราได้ที่นอนให้น้องละ ที่นอนตัวเองช่างมันน้องต้องมีที่นอนก่อนเออพวกเด็กๆนอนแถวๆนี้แล้วกัน เนี่ย นอนแถวๆใต้ต้นไม้โอเคไหม ทุกคนนอนใต้ต้นไม้นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงให้สวยๆไอ้นอนนอนหน้าเครื่องนี้ดีกว่า เออมันจะเท่มากเลย เออประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วลูกชาย หนูมีที่ไอ้ลูกสาวสิเราจับตัวเมียเราไปบอกลูกชายมาช่วยกันสร้างเร็วลูกโอ้โหน้องช่วยสร้างด้วยน่ารัก ใจฟูเลยใจละลายรักน้อง น้องน่ารักฉุดๆเดี๋ยวรักนะครับคนเก่งไปเลยยูสนุกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก็รอน้องไปทำงานนะเราไปหาจับตัวอื่นกันอีกดีกว่าน้อนแมว อ้าวน้อนแมวตกใจวิ่งหนี ระหว่างนี้ก็เป็นภารกิจการ ฟาร์มอย่างยาวนานเฮ้ยแต่ว่าฟ้ากำลังจะมืดแล้วทุกคน เฮ้ยผมควรจะสร้างแคมป์ไฟกับอ่าที่นอนของผมก่อนปะ เฮ้ยยังไม่มีสองอย่างนี้เลย โอ้แย่แล้วฟ้าจะมืดแล้วผมว่าสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือ กองไฟนะกองไฟนี่ไง โอ้ ได้อยู่ ผมสร้างไว้ แถวๆนี้แล้วกัน โอเค เพราะว่าอากาศมันหนาวนะอันนี้เรื่องของอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราก็จะหนาวตายได้เหมือนกัน โอ้เราต้องการความอบอุ่น แล้วก็เราสามารถย่างเนื้อได้ใช่ไหมอู้เบอร์รี่ก็ย่างได้เหรอเนี่ย โอ้ ย่างให้หมดเลยทั้งนั้นอะโอ้เราต้องเป็นคนทำอาหารเองด้วยโอ้เดี๋ยวนะผมย่างเบอร์รี่ทำไมมันเป็นไก่กับไข่ดาววะนะ โอ้สุดยอดจริงๆเลย แต่ตอนนี้ผมเลเวลสี่แล้วนะแล้วมันนับ status เหมือนกับ รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเอา status เองเหมือนกับเกม ARK เลยทุกคน อืมผมว่าเกมนี้เราควรจะมี buddy นะเนี่ย ค่อนข้างทำอะไรแต่ละอย่างนี้ใช้เวลาเยอะสุดๆไปเลย โอ้เรารู้สึกว่ามันกำลังจะหนาวแล้วนะทุกคน เอะ เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะ คุณเป็นนักเดินทางเหรอโอ้คุณเป็นพ่อค้างั้นเหรอ มีอะไรขายผมบ้าง เอาตังค์มาจากไหนก่อนวะ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเราขายของอ่ะ มีมีอะไรขายได้บ้างไหม โอ้ชิ้นหนึ่งได้ไม่กี่สลึงเองนะเนี่ย โอ้โห คือแบบได้ตังค์น้อยมากๆอ่ะทุกคน เออ โอ้โห บาทสองบาท โอเคไปเถอะ ไปไหนก็ไป ภารกิจต่อไปเนี่ยเราจะต้องจับแกะห้าตัวใช่ไหม ไม่น่าจะยากเท่าไหร่แต่ ผมว่าน้องนอนแล้ว โอ้โห ผมหนาว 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 แล้วผมควรจะได้เวลาที่ผมจะต้องนอนเหมือนกัน เออ เตียงนอนของผมงั้นเหรอ เฮ้ย วางไม่ได้ โอ้ จะต้องมี มี foundation โอ้ my god โอ้ my god เน็ต แย่แล้ว แสดงว่าผมจะต้องอัพ foundation ก่อนนะ เออ เพื่อที่จะสร้างเตียงนอนได้ โอ้ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย อืม หอกดูเป็นอะไรที่จำเป็นนะผมว่า หอกน่าจะต้องมี เสื้อผ้านี่ควรมีไหม มันต้องมีปะเสื้อผ้าของมันขาดไม่ได้นะ แล้วก็ status ของผม อืม เอช พี เนี่ยผมว่ายังพอได้ ผมว่าผมมุ่งเน้นไปที่อันนี้ work speed ใช่ไหมทำงานเร็วขึ้น น้ำหนักก็จำเป็นนะ ผมว่าน้ำหนักในการแบกของนี่ก็ค่อนข้างจำเป็น เอ่อ อัพเป็นอะไรดีล่ะ โอ้ attack ได้ค่อนข้างน้อยนะ อัพหนึ่งได้แค่สองเอง งั้นผมเอาที่น้ำหนักก่อนเลย น้ำหนักไปสอง แล้วก็เอา work speed มาหนึ่งแล้วกันนะทุกคน เอาเราเราสร้าง foundation ได้แล้ว เราต้องสร้างเป็นพื้นใช่ไหม พื้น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  อืม บ้านก็ควรจะอยู่ตรงกลางสินะ เอ่อ เอาเป็นตรงแถวๆนี้แล้วกัน แถวๆนี้แถวๆนี้ โอเค แล้วก็สามารถสร้างได้แล้วใช่ไหมเตียง เตียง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  โอเค เตียงหันหน้าไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยต่อเติมเพิ่มทีหลังนะ เอาเอาแค่แบบนอนได้ก่อน อ่าหนาวกำลังจะหนาวตายแล้ว เร็ว เร็ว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 โอ้ทำงานช้ามากเลยผมว่า work speed นี่จำเป็นนะ เออ work speed กับน้ำหนักนี่แต่ attack เราจะน้อยมากเพราะงั้นเราต้องหา โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด โอเครีบนอนก่อน ฮะ นอนไม่ได้ถ้าไม่มีหลังคาอีก โอ้ my god งานงอกทุกคน เราต้องรื้อเตียง เราไม่สามารถวางกำแพงได้ เอ๊ะ หรือผมวางแค่สองอัน เดี๋ยวลองก่อน โอ้ วางได้จริงๆด้วย โอเค ตอนนี้ผมก็สามารถนอนได้แล้ว โอ้ เกือบไม่รอดแล้วในคืนแรก เดี๋ยวนะ มันไม่ time skip ให้เหรอ มันให้นอนอย่างเดียวเลยเนี่ย แล้วผมนอนได้อะไรเนี่ย ได้เลือดเหรอ โอเค รู้สึกว่ามันจะเริ่มใกล้สว่างแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะปีนบ้านเพื่อ แล้วเราซ่อมเตียงไม่ได้ด้วย โอ้น้องก็ตื่นแล้วแสดงว่ามันเริ่มเช้าแล้วนะทุกคน แต่เราไม่สามารถยกของย้ายได้เหรอ เราไม่สามารถยกไอ้นี่ขึ้นได้เนี่ย โอ้แย่แล้วถ้าอย่างนั้นแย่แล้ว ผมว่ารอบนี้เรา ฟาร์มยาวๆก่อนเลยทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีอุปกรณ์ทำอะไรได้เลยผมว่าตอนนี้เสื้อผ้าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างหนาวอ่ะ เออพอมันหนาวแล้วมันทำอะไรไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็ไม่ได้ แล้วก็หีบหีบเป็นของจำเป็นมากๆเลย แล้วหีบหีบหีบนี่เราต้องอ๋อเราต้องกดสร้างเอง โอเคโอเค หีบมันเหรอ นี่ไงหีบเจอแล้ว โอ้ยขาดไม้เยอะเลย แล้วก็เราต้องไปจับน้องแกะอีกสี่ตัว หีบนี่เอาไว้บนบ้านน่าจะดีกว่า น่าจะน่าจะดีกว่า เปิดได้อีกไหมล่ะ เปิดไม่ได้อีกนะ เอาละเรียบร้อย ไหนเราสามารถเก็บของเข้าไปด้านในได้ใช่ไหมอย่างนี้อย่างนี้โอเค อ่าไม่อยากไม่อยากไม่อยาก เดี๋ยวค่อยเก็บนะน้อนเดี๋ยวพี่ไปตามจับน้อนแกะอีกก่อน โอ้น้องทำงานด้วยน่ารักที่สุดเลย นี่ไงฝูงน้องแกะเจอแล้ว มาน้องแกะมาเป็นของพี่ซะดีๆ เออเออ เอออีกทีไม่น่าตายอีกทีไม่น่าตาย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งทีละตัว ทีละตัวทีละตัว ทีละตัวมา มาดิ มามามาน้องเก่งเหรอน้องเก่งอุ้ยนี่อันนี้เวลสามนี่เวลสามเลือดเยอะเลือดเยอะ อึ๊บไม่ไงเลือดเยอะเลือดเยอะ โดนแล้วโดนแล้วสองตัวมา เยี่ยมเหลือกี่ตัว เหลืออีกเฮ้ย จิ้งจอกไฟ จิ้งจอกไฟ เลเวลอะไรอ่ะผมสู้ไหวเปล่า ตอนนี้ผมอุ้ยอุ้ยนกโอ้โหเลเวลสิบ จิ้งจอกไฟเลเวลหกเหรอ น่าจะสู้ไหวนะ เฮ้ยเฮ้ยผมอยากได้จิ้งจอกไฟ จิ้งจอกไฟน้องอย่าไป น้องอย่าไป น้องมานี่เฮ้ยแพนกวินเหรอ อู้แพนกวินที่เป็นน้ำแข็ง เออเลเวลหกไม่อยู่ให้สู้ก็เลเวลห้าก็ได้มาเออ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 ตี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 เข้าไปตีตีเฮ้ยโอ้โหน้องพ่นไฟน้องพ่นไฟ ไหนลองดูซิจับได้ยัง น่าจะได้อุ้ย แมมมอสเหรอ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยแต่น้องเป็นแมมมอสว้าว ว้าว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 น้องแมมมอสแมมมอสนี่เวลอะไรอ่ะ มาดูก่อนดูก่อน โอ้ยสามสิบแปดอย่าไปยุ่งกับน้องเชื่อผมอย่าไปยุ่งกับน้องดีที่สุด อู้นั่นก็ควางอู้มีสัตว์แปลกๆเพียบเลย ผมจะจับให้ได้ครบทุกตัวนะผมจะทำ pokemon เด็กของผม ให้มันแบบสมบูรณ์ที่สุดเลยอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ชื่อน้องครีมิส มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการจะจับ โอ้ย ตัวนี้ผมก็อยากจับนะ แต่เลเวลสิบเจ็ด สายพันธุ์มังกรด้วยเหรอ ว้าว น่าจะดีนะเนี่ย นุ้งแกะมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย มันผมจับได้อยู่แค่ตัวเดียวเองเนี่ย ผมสามารถกระโดดข้ามน้ำได้ไหม อันนี้มันมีฟิสิกส์ว่ายน้ำไหม โอ้ ว่ายน้ำได้ แจ๋ว อย่างงี้แจ๋ว อย่างงี้แจ๋ว ฮึบ ไหน ปีนก่อน ฮึบ อันนี้คืออะไรอ่ะ เขียวๆเนี่ย เนี่ยเห็นมาพังแล้วเนี่ย อู้ คืออะไรไม่รู้ แต่น่าจะเป็นของดี น่าจะเป็นของหายากนะ อันนี้อะไรอ่ะ ลูกบอลสีเขียวเหรอ เฮ้ย เป็น Mega Sphere เอาละว่ะ ผมว่ามันต้องมี อันนี้ก็คือเมกาบอล มันต้องมีโปเกบอล เอ้ย ไม่ใช่นะ Master Ball ชัวร์ ถ้างั้นนะ อย่างนี้มีชัวร์ อย่างนี้มีชัวร์ โอเค เจอน้องอีกสองตัวแล้ว เสร็จผมแล้ว น้องเสร็จผมแล้ว ถ้างั้นน้องเสร็จผมแล้ว น้องเสร็จผมนี่ เสร็จผม เออ มาอีกตัวนึง อีกตัวนึง เออ ตีเลย ตี ตีไม่รอ ตีไม่รอแล้ว ไม่รอ ตี ไปเลยสองตัวจ้า ตึงๆฮะ ตึงๆ โอเค ต่อไปเราก็ต้องทำการ จับ monster ให้ได้สามสิบตัวเหรอ ว้า ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ย ไหนผมอยากดูน้องไฟ น้องไฟมาช่วยพี่หน่อย เร็วน้องไฟ โจมตีเร็ว น้องไฟไม่โจมตีเลย น้องไฟไม่โจมตีพี่เลย ผมว่าสิ่งที่น่าจะนานที่สุดของเกมนี้ก็คือการฟาร์มนี่แหละ เพราะกว่าจะฟาร์มอะไรเสร็จแต่ละอันนี้คือแบบนานมากเลยทุกคน ขนาดแค่จะพังของที่บ้านยังแบบนานมากอะ่ะ เออ นานแบบไม่ใช่ไมค์คราฟอะเคาะสองทีสามทีแตกอะ นี่เคาะไปเถอะเคาะเป็นวันอะอุ้ยน้ำหนักเกินน้ำหนักเกิน โอ้แย่แล้วแย่แล้วน้ำหนักเกินแล้ว โอ้น้ำหนักเกินแล้วเราจะวิ่งไม่ได้เลยนะ อ๋อเราต้องสร้างบ้านของเราขยายบ้านด้วย เฮ้ยผมอยากขยายบ้านก่อนอะถ้าเราเก็บของเอาไว้อย่างนี้ อย่างนี้ สมมุตินะ แล้วมันสามารถคราฟของได้ไหม โอ้คราฟได้ทางนั้นแจ๋ว ทางนั้นแจ๋วผมทำหีบเพิ่มมาก่อนเลย แจ๋วทางนั้นผมทำหีบเพิ่มได้รัวๆเลยถ้าอย่างนั้น จะได้เอาของมาเก็บไว้อย่างนี้ โอเค ทางนั้นผมเอาเอาของเก็บให้หมดเลย ทางนั้นไม่มีผลกับผมแล้ว เอาเราได้เวลาอัปเกรดฐานแล้ว อืม เป็นเลเวลสองเรียบร้อย สองได้ สามได้ต่อ อ่า เราต้องทำกล่องอาหารแล้วก็ที่นอนสามที่ โอเคได้เลย ได้เลยลูกพี่ เอ่อ เราต้องมีน้องแกะมาช่วยทำงานก่อนสินะ อ่า ผมจะเอาแต่ตัวเลเวลสามแล้วกันออกมาทำงาน นี่ ไอเลเวลสองนี่มันน้อยไป ตัวผู้มา ตัวเมียหนึ่ง ตัวเมียหนึ่ง ตัวผู้หนึ่ง โอ้ เลเวลน้องๆดูเหมือนจะเพิ่มได้นะ โอ้ งั้นดี งั้นดี ผมอยากย้ายที่นอนผมอะ มันไม่มีระบบย้ายเหรอแบบยกออกไปเงี้ย มูฟแบบมูฟอะ มันมีแต่ซ่อมกับนอน เอาเราเราสร้าง เราสร้างโต๊ะอาหารให้น้องๆได้แล้ว เดี๋ยวเอาวางไว้ แถวๆนี้น้องๆเดินมากินกันเองนะแถวๆนี้นะพี่วางไว้แถวๆนี้นะนี่ หน้าเครื่องเลยนี่หน้าที่นอนเลยอะ นี่หน้าที่นอนเลยอย่างดีเลยอะ นี่มา อย่าลืมมากินนะลูกเด็กๆมาช่วยป้าป่าสร้างงานโอ้ดีมากดีมากไวกันมากแจ๋ว เราก็ต้องใส่อาหารลงไปด้วยใช่ไหม อ๋ออันนี้คือเบอร์รี่อ่าเราใส่เบอร์รี่ลงไปได้อย่างนี้แจ๋วไปเลยฮะ แล้วกูเราต้องสร้างที่นอนเพิ่มอีกสามที่ด้วย นี่ให้น้องๆนอนข้างๆกัน โอ้เราไม่ต้องสร้างเองนะหลังๆเราให้น้องๆสร้างกันเองได้เนี่ยเราวางทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวน้องๆมาตีกันเอง ดีจังเลย ไม่มีให้น้องๆมาช่วยทำลายบ้างเหรอเนี่ย เราอัปเกรดฐานขึ้นได้อีกขั้นหนึ่งแล้วถ้ากับมีน้องๆได้สี่ตัวแล้วทีนี้ อะไรอ่ะโอ้เราต้องสร้างของเพิ่มอีกแล้วนะ ดูท่าแล้วน่าจะอีกยาวไกล ผมว่าตัวผมนี่ก็ค่อนข้างเหนื่อยไวนะผมจะเติม stamina ให้มันหน่อยแล้วกันโอ้ของจำเป็นเลยเนี่ยผมว่า stamina หมดไวมากเหนื่อยไวมาก โอ้ต้องค่อนข้างกระจายไอ้นี่เหมือนกันนะ คือเราคนเดียวไม่สามารถเล่นแบบ damage จ๋าได้หรือแบบ ฟาร์มอย่างเดียวได้ต้องกระจายกระจายกันนะ ว่า damage ของผมนี่ก็ค่อนข้างน้อยเลยนะดูแล้วเนี่ย อ่าอาวุธจะแตกอีกแล้ว อ่า โอ้น้องหมาเป็นตัวทำอาหารนะนู่นส่วนน้องแกะพวกนั้นเป็นพวกใช้แรงงานเฮ้ยตัวติดไฟได้เมื่อกี้ผมเดินเหยียบไอ้ กองไฟ เฮ้ยตัวเราติดไฟได้โอ้ โอ้โห เกือบตายไหมล่ะ เฮ้ยเดินเหยียบกองไฟไม่ได้ ตัวติดไฟได้ยังฮาเลย อ่า ภารกิจการฟาร์มที่แสนยาวไกลมากๆเอาละตอนนี้เราสร้างหอกได้แล้ว มามามีน้องจะมาช่วยไหม โอ้พี่สร้างจะเสร็จแล้วน้อง เฮ้ ไปโน่นเลย เราดูเหมือนว่าเลเวลเราจะไวที่สุดเมื่อตอนที่เราไอ้นี่นะ จับ monster อะผมจะต้องทำลายเตียงอันนี้ให้มันสำเร็จให้ได้เว้ยเฮ้ย โอ้โห นี่ฟันเข้าแค่ทีละสี่สี่สี่แล้วเมื่อไหร่มันจะแตกวะเนี่ย อ๋อในที่สุดก็แตกแล้วเว้ย อ่า น้องไก่นี่ผมก็ยังไม่มีใช่ไหม จับสักตัวไหมจับสักตัวไหมอืมมาแทงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาวหนาวหนาว ไปไกลไม่ได้ไปไกลไม่ได้หนาวหนาวหนาวเด็กๆจัดการมันเลยลูก เด็กๆเดินใจเย็นมากเลย โอ้โห นี่ป้าป่าพาไป มานี่เอาเลย โอ้เอ้ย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 เราปีนได้ว่ะ โอ้หนาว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  โอ้เนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อไก่ เนื้อแล้วก็ไข่เนื้อแล้วก็ไข่ โอ้ของดี อันนี้เป็นคืนที่อะไรล่ะคืนที่สองแล้วนะทุกคน โอ้น้องๆกินอาหารเก่งอยู่นะผมว่านี่เอามาวางไว้นี่เลย ทุกคนมีความฮา มันมีรูใช่ไหมแต่มันเข้าไปไม่ได้ มันกระโดดเข้าในรูไปไม่ได้โอเคเช้าแล้วผมได้เวลาที่ผมจะออกไปล่า monster กันแล้ว มันเป็นเช้ามืดอ่ะมันยังมืดอยู่เลยเออ เอาละผมว่า เราน่าจะต้องเอ้ยผมไม่มีบอลนี่ว่ะเฮ้ยผมจะต้องฟาร์มไอ้นี่ก่อนไอ้หินสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ เออ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะจับไก่ กับอ่าน้อนแมว ไม่รู้ว่าน้อนแมวทำอะไรได้น้องไก่ทำอะไรได้แต่เดี๋ยวจับไปก่อนแล้วกัน ไก่เลเวลหนึ่งเองเหรอ นี่ต้องจับจริงๆใช่ไหมเนี่ย เออ เออไป แล้วก็น้อนแมวใช่ไหมน้อนแมวอยู่ไหน น้อนแมว เอ้ย เด็กๆตกใจอะไรกัน โอ้ตามพื้นข้างทางมันก็มีลูกบอลให้เก็บอยู่เด้อ เออเอาไปใช้จับ monster ได้เดี๋ยวน้อนแมวเดี๋ยวค่อยไปเอาขากลับก็ได้ผมเอาน้อนอันนี้ก่อน น้อนอะไรเนี่ยน้อนแพนกวิน เลเวลสี่อ่ะสี่สองตัวปะ จับตัวผู้แล้วกัน แมนแมนอย่างเราต้องจับตัวผู้ปะเออ ฮึบกิ้งหลบได้นะเราเรากิ้งหลบได้นี่นี่ เรากิ้งหลบได้หลบแล้วแทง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  มาสิมาเอ้ยหนึ่งสองสาม มาหลบแล้วแทง เฮ้ยเฮ้ย stamina หมด โอ้ stamina เป็นของสำคัญนะเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ วิ่งเข้าไปแล้วแทงแล้วแทงแล้วแทง เรียบร้อย มาหลบไหมอันนี้ผมต้องหลบอันนี้ผมต้องหลบ เฮ้ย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 จับไม่ได้ จับไม่ได้เฉย มามาดิมาดิ มาดีโอ้โหบางตัวใช้บอลสองลูกนะเออเหมือน pokemon จริงๆนะเนี่ยเริ่มเหมือน pokemon ละ ไม่ไง ไม่ไงไม่ไงไม่ไง โอ้ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องเฮ้ย โอ้โหฝั่งนู้นมันสวยจริงๆเลย ผมแวะไปดูน้องๆก่อนได้ไหมน้องๆเวลอะไรวะเนี่ย น้องสวยมากเลยอะ โอ้โหเลเวลสิบเอง ว้าวน่ารัก เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ผมเลเวลหกแล้วเดี๋ยวผมมาจับเฮ้ย เฮ้ยไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่า ฮีบ เฮ้ยกลับมานี่อีน้องไก่ผิดตัวผิดตัว เฮ้ยหีบ ว้าวได้ลูกธนู เฮ้ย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  ดูเหมือนที่บ้านผมจะมีเรื่องว่ะทุกคน อ้า มันสู้กันเองด้วยเหรอ เฮ้ยแต่ตอนนี้ผมไม่มีลูกบอลแล้วปะ โอ้มี Mega Sphere ลูกนึง งั้นก็จับไปตัวนี้ได้อยู่ดิ มันคือตัวอะไรอ่ะ ผมตีมเลยได้ไหมเออเออโอ้ยโอ้ยน้องวิ่งเร็วจัดน้องวิ่งเร็วจัดผมต้องดัก ผมต้องดักผมต้องดักแล้วผมต้องดัก ต้องดักนิดนึงดักนิดนึงอ่ามานี่ลูก เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาปึ๊บ เรียบร้อยฮะ เฮ้ยผมได้อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันบุกบ้านผมกันดีกว่า เฮ้ย ทำไมมันมาบุกบ้านผมกัน มีอะไรเกิดขึ้นในที่บ้านเนี่ยอย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ย เอาละถ้าตอบตอนนี้เราก็มี pokemon ทั้งหมดสี่ธาตุแล้วไอ้พวกน้องๆเนี่ยเราสามารถปล่อยได้ไหม เราไม่สามารถปล่อยได้ใช่ไหมตัวที่จับมาแล้วเนี่ย โอ้เพราะงั้นมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆจนล้นๆเลยใช่ไหม จนมันเต็ม โอ้ลูกบอลก็ขาดไอ้นี่ฮะต้นไม้ โอ้ไม้เนี่ยเป็นของจำเป็นสุดๆเลยฮะ เราจะแต่เก็บเลเวลไม่ได้ โอ้งั้นเราน่าจะต้องฟาร์มจัดๆเลย เอาละทุกคนผมว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องไปฟาร์มจริงจังแล้วล่ะ เดี๋ยวอะไรอะน้องเก็บก้อนหินไปได้โอเคน่ารักสุดๆเลยลูก ไม่รู้ว่าตัวไหนมันทำงานอะไรบ้างเนี่ยตัวนี้น่าจะรดน้ำต้นไม้ไหม น่าจะเป็นรดน้ำต้นไม้ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นปลูกต้นไม้อะไรอย่างงี้ป่ะ โอเคล่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอเวลาไปฟาร์มก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part ถัดไป เอออยากย้ายบ้านจังเลยอ่ะ จำเป็นต้องทุบบ้านเก่าทิ้งไหมหรือทิ้งไว้งี้ก็ได้มั้ง แต่น้องๆน้องๆก็น่าจะไม่ได้ตามเราไปด้วยสิเอ้ยมันน่าเศร้าๆใจจริงๆเลย ไว้เดี๋ยวเราหาลานขว้างใหม่ได้แล้วเราย้ายบ้านกันดีกว่านะทุกคนโอเคใน part นี้ไปก่อนแล้วรักทุกคนนะ see you tomorrow ครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ